สวัสดีจ้า นานแล้วนะจ๊ะ บ่ได้เจอกัน พบพ้อกับสาวกะเลิงพาเลาะคือเก่าเด้อจ้ะ มื้อนี้มาทำงานใส่ปุ๋ยเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าไปพ้อสุมหน่อไม้สุมนึง เดี๋ยวสิไปเอาหน่อไม้จ้ะ ผู้บ่าวตองกำลังย่างมาใส่ปุ๋ยแล้วสิไปเอาหน่อไม้ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันจ้ะ ว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใด บ่าวตองเตรียมกระสอบแล้วพี่น้อง บ่าวตอง สวัสดีพี่น้องแน่
สวัสดีครับ หาย
หายหน้าหายตาไปนานเลย
นานเลยพี่น้อง
นี่กระสอบปุ๋ยที่เขาใส่แล้วจ้า มึงพี่น้อง
มาใส่ปุ๋ยมื้อนี้เนาะ
มาสะออนนำแน่ มันหยังกระดอกกระเดี้ยแท้ อันนี้
ไข่กระเจี๊ยบอันนี้เนาะ
ไม้กระเจี๊ยบ นี่ไม้ไผ่โป๊ะของเฮา มีดด้วยจ้ะ บ่ได้เอาเสียมมาเนาะ บ่าวตองเนาะ
ทำงานเลย
ทำงานจ้ะ
มีดก็ยืมเพื่อนซั่นดอก
มีดยืมเพื่อน เออ
ยืมเพื่อน
ยืมเพื่อน ยืมเพื่อน เพื่อนก็มาทำงานด้วยกัน เจอกันแล้วก็ยืมมีดเลย สะออนเนาะ
โอ้ เฮ็ดใหญ่ได้นี่เลย
เป็นไงบ่าวตอง
ถอยจักหน่อยนะ
ถอย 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 โอ้ ใหญ่ขนาด
งัดกันอันนี้
เสียบจึกเลย เอาสิทุลักทุเลจักหน่อยเนาะพี่น้อง
บ่ ตัวนี้มันงัด งัดข้างในเห็นบ่ เห็นบ่
โอ้
โอ้
เสียดาย ก็อย่าบ่าวตอง
มันงัดพี่
งัดตัวข้างในมันน้อยเนาะ ตัวข้างใน มา ตัวไม้ ตัวมันอยู่บ่าวตองหั่นน่ะ ใกล้ๆ ให้กับแม่นี่ค่ะ หั่นน่ะ
ต้องเสียมเนาะ เสียมบ่ได้เอามา โอ้
จักอันบ่าวตอง
แม่นหมด
ป๊าด พี่น้อง มาสะออนนำเนี่ยจ้ะ สิดึกละ
บ่ได้เอาเสียมมานำเลยเนาะ
บ่ บ่ได้เอามา เอามีดเลยบ่าวตอง เสียบจึกเลย เออ
ได้แน่เดี๋ยวนี้
ได้แน่ อุ้ย งามๆ เลยเนาะ พอดีกิน
อ่อนเลยเนาะ
อ่อนเลย พอดีต้มเลย
นั่งดินอยู่
งามขนาด
นี่ก็เอาเนาะ
เอาแหละ พอดีเลยค่ะ อุ้ย บังจักหน่อยเด้อจ้ะ แต่ก็บ่มีที่ไป ตากล้องอยู่กับที่ มาทำงานก็ให้เพื่อนถ่าเนาะ บ่าวตองเนาะ ถ่าจักหน่อยแน่ เอาหน่อไม้ก่อน แต่สะออน บ่ขาด เห็นบ่ สุกบักใหญ่ หน่อใหญ่เนาะ หน่อนั่งดินเพิ่นเลยใหญ่ อุ้ย พี่น้องพุ้นนะ โพดโพ สองหน่อเด้อ บ่าวตองเด้อ ว่างี้จ้ะ แคมทางเลยจ้ะ อาจจะมีเสียงรถเดียว ก็สิกลับมาเอาอีก กะสวนมันก็อยู่ใกล้ห้องเติบเนาะบ่าวตองเนาะ มาทำงานแล้วก็เอาเลยเด้อจ้า เสียงรถมาแล้ว อย่างงามเลย ฝักอ่อนๆ เลยนะ
นี่ต้นเอาไว้บ่
เอาไว้ มันน้อย มันน้อยอยู่ ขึ้น ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เป็นลิ่มขึ้น
นี่อ้อมเลยบ่นี่
อ้อมต้นบ่ สาวไข่ก็เอาเบิ่งแค่นี้ เบิ่งแค่นี้ก็สะออนแล้ว โอ้โห
โอ้ย หัก
หัก เสียดาย
กาบเพิ่นหนาเด้ หน่อไม้นี่เนาะ
กาบเพิ่นแข็ง นั่นเอาบ่อนเดียวนึง
มันก็ได้
ขึ้นสอบล่ะ เบิ่งนี่พี่น้อง โพดโพโมหมากแตง เอาแต่อันใหญ่เนาะบ่าวตองเนาะ
โอ้ นี่คืออ่อนแท้จ้ะ พอติซูน
พอติซูนจั่วโลดบ่
บางตัวก็แข็ง
บางตัวก็แข็ง กาบเพิ่น บางอันเพิ่นก็ขึ้นสูงละ สาวไข่ว่าอันเนี้ยน่าสิแข็งอยู่เด้อค่ะ
อ่อน
ว้าย จั่วโลด ฟังเสียง ฝั่งหันจะแข็งเนาะบ่าวตองเนาะ
จังหวะคือแข็งอันน่ะ
ฝั่งนี้คืออ่อน
มันได้กินปุ๋ยบ่หั่น
ปุ๋ยเขาก็หากะใส่นี่ อยู่ทางสวนปาล์มนะ สวนปาล์มเถ้าแก่ด้วยจ้ะ
ตัวนี้เอานี่เอาไว้บ่
บ่เอา เอาได้บ่ สิได้เบิ่งทางเอาทางใด เบิ่งทางเอานำ
นี่
พอดีต้มได้แต่ว่าเนาะ
ทางนี้แล้วเอาไปได้
พอดีต้มเลย ต้มพอดีแซ่บเลย เป็นในอยู่ในกินก็หาเอายามมาทำงานเนาะบ่าวตองเนาะ
เออ บ่ได้ซื้อ
พอบ่ได้ซื้อ ปลาแม่งบ่มีช่วงนี้
พอบ่ได้ซื้อเพิ่นพี่น้องเอ้ย
หาอยู่หากินไป ตอนแลงกับหาใส่เบ็ดเนาะบ่าวตอง บ่ได้ว่างเลยจ้ะ บ่ได้อยู่ แต่ว่าอาจสิบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพราะบ่าวตองไปใส่กับหลาน บ่อนเคยใส่พุ้นละ ต้มไปกินกับแจ่วปลานี่พอดีเนาะบ่าวตองเนาะ แซ่บขนาดเลยนี่ ต้มมาทางพี่บ่าวตอง เพิ่นกีดกันละยากเนาะ กะเพิ่นแข็ง เพิ่นหนีบนี่เจ้าไข่วะเนาะ
บางหน่อก็ออดออด
นี่ นี่เป็นลำไผ่ไว้เลยนี่ค่ะ เอายาก นี่ จริงเพิ่นอาหารแหละเพิ่นหนีบไว้
นี่เด้
เอาทางไหนก่อน ทางพี่หรือทางพุ้น
ทางไหนอีก
นี่เด้
อ๋อ อยู่นี่
บางหน่อก็กาบแข็งเนาะ เอาแน่ตัวฮะ เอาได้บ่ เออ แต่ละหน่อ เด็กนะ ทางผู้อีก ดิ ป๊าด บ่าวตองมันเต็มเลยบ่
เต็มเลย
ที่ไหน ใส่ไฟเบิ่งจักบาทเนาะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย
เอาแต่พอกินนี่เนาะ
เออ บ่ต้องลงไปดอกทางค่ะ เอาแค่นี้แหละ เอ้ย พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง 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 เอาได้แน่หนอ โอ้ ตาย หน่อใดเอาได้
พี่ พี่
หน่อนี้บ่
นี่ไว้เพิ่นใหญ่ก็เขาก็ได้
เนาะ หน่อฮะดิ
นี่บ่ เอาหน่อพอดี
แล้วค่อยมา
อ่อนขนาด
แล้วค่อยมาเอาอีกเนาะ บ่ต้องเนาะ กะเพิ่นใหญ่เนาะ
ใส่อาทิตย์หนึ่ง
กะเพิ่นใหญ่มาเอาอีก
เพิ่นนานใหญ่เด้หน่อไม้อันนี้ หน่อนี้ โอ้โห เนี่ย หน่ออ่อนๆ
โพดโพหมู่บักแตง
เอาแม่นตัวหน่อยเนาะ เอายากนี่ เพราะว่าบ่แม่นเสียม
มีดก็บ่อยากคมปานใดบ่ บ่ต้อง มีดอยู่ในรถ มีดอยู่ในรถของหมู่ที่เฮ็ดงานเนี่ยจ้ะ สาวไผ่เอาผ้ามา เอาบ่ได้อีก เอาใส่หมู่มีมีดเลย
ถอยลุกทางมัน
น้อง
งัด
ยัง โอ้โห เพิ่นจะผลงานเฮา เศษเฮาเอา แล้วเฮาจะมาเอาอีก ดิ เก็บใส่บ่ต้อง เครื่องสอบ สุ่มเดียวพิลึก
ปอกเฮือนเนาะ มีเวลา หมู่ท่า
หมู่ท่า เป็นหยังใส่สอบแล้ว เฮามีกระสอบ ไปทำงานต่อนะบ่าวตองเนาะ
ทำงานต่อเนาะ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้า เดี๋ยวก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวกะเลิงพาเลาะนี่เด้อจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ